เอาแล้วก็สวัสดีอีกครั้งนะนี่คือทาสชาหรือเซมกลางรายงานอย่างวัดนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้นะ เราก็จะมาเอ่อ
อือ
วอแคนเนาะ วอแคนเอ่อจะเรียกไงดีวอแคนแบบ โอ้ย
จะพูดได้เหรอ
แบบกากๆเออประมาณนั้นนะก็ เดี๋ยววันนี้มีคนเยอะเลยนะ ดูแคนแล้วก็มีคนแจมคนหนึ่งโอเคขอเสียงทุกคนหน่อยทุกคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
บอกเลยว่า
โอเค เออมี
ไม่กี่
อันนี้นะหมวกฟางจินเบก็รู้จักกันอยู่แล้วนะสองเพชรเอ้ยสองสองจุดเอ้ยสองดอกเออนั่นแหละเทอร์โบนะแล้วก็โต้แล้วก็
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกด
เฟส โบโต้เฟส
อย่าเพิ่งกด
สตางค์
อย่าเพิ่งกด
ปกป้องนะครับแล้วก็ผม
อ้าว
เอาเราจะออกแล้วโอ้ย
เราบอกว่าอย่าเพิ่งกด
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
คนอีฝั่งยังไม่ครบเลย
มันบวกหกห้าดิ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอจนกว่าเกมจะเริ่มเลยนะครับ
เอาไป
โอเคเรามาต่อกันแล้วนะกำลังจะเริ่มแล้วเกมกำลังจะเริ่ม
คือถ้าท่านคาดหวังที่จะมาดูในความเก่งนะคิดผิด ไปดูช่องอื่น
ถูกต้องถูกต้องนะโอ้ยแหลกค้าง
ไปดูช่องอื่น ไม่ต้องมาดูช่องนี้
แป๊บหนึ่ง not responding แป๊บหนึ่งนะ
ไปดูช่อง ไปดูดรอปเปอร์บ้างมาดูช่องนี้
แทน
โอเค
ถ้าด่ากาก็ไป
เราเข้าเกมมาแล้ว
แทนแรกเองจีไหม
เออนายมีเชื้ออะไรอ่ะคิดเหรอ
เขาบอกแล้วกันนะ
มีจักสตีล
ถ้าคุณชอบคลิปนี้
อ่าได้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 ใจเย็นเฟสพอพอพอเฟส
ชื่อไบรท์ อ้าวอะไรวะผิดอะไรเนี่ย
ก็เลยเล่นพูดซะโอ้แป๊บหนึ่งนะมันค้างอาจจะค้างนิดหน่อยนะ
ถ้าใครดูคลิปนี้ ชื่อไบรท์ให้ถึงห้าหมื่น
เหมือนเหมือน
โอ้โอ้ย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 ค้าง
เหมือนเป็นเจ้าของห้องอ่ะ แทนอยู่ไหนเอ่ยไอที่ยัดเข้าไปในตัวเลยวะ
โอเคอาจจะแหลก
โอเค แทนปืนปืนปืน
ขอขอปืนปืนปืนเอาปืนปืนโอเคโอเคไปเลยนะตอนนี้บุกเลย
ลบลบ ลงแล้วเหรอ
ทำอะไรกันเหรอ
บุกเลยบุกเลย
โอเค ไปไปไป
ไปกันให้หมด โบโบเดินเลย
ไม่ต้องคุมยงคุมยาวอ่ะ
โบนำโบนำโอเค
เขายังไม่เข้าเลยเนี่ยเขายังไม่เข้าเลยเนี่ย อ้าวเราตาหน้าขอเรื่องนี้
งั้นรอก่อนรอก่อน
เอาตังยังอ่ามีคนยังไม่เข้านะอุ้ยระเบิดได้ได้ระเบิด
โอเค
แทนหลังเข้าหลังเข้าเต็มเลย
อุ้ยตายแล้วหนึ่งตายเออ เอ
แทนดูเน็ตแล้วสิ
อ ไม่ไหว
โอ้โห
มันเล่นซะตังเข้ามาเร็วตังเข้ามายัง
แทนดูเน็ตแล้วสิ แทนดูเน็ตแล้วสิ
ยัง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 เลย
เอายังเหรอ
โหเน็ตหนึ่งขีด
โอ้โห
เก็บได้ไงวะเนี่ย
ตังทำไมไม่เข้ามา
มันโหลดนิ่งอยู่อยู่ดีๆก็ได้หนึ่งคิว
โอเคโอเค มีคนยังไม่ได้เข้ามานะ
รอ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 ตาหน้าดีกว่า โอ้ย
อุ้ยระเบิดอื้อมัน โอ้โห
แตกกันเป็นแถว
โบโบหน้าหน้าหน้าไม่ไหว ไหวไหมคนเดียวคนเดียวคนสุดท้าย
โอ้ความมันไม่หกสิบ
ไปยาวกันเถอะ ไปยาวกันเถอะ
ตังเข้ามายัง
ยัง
โอ้ย
อีเน็ตกากเช่นเดิมวิ่งยาววิ่งยาวไปยาวกันไปยาวกัน
เอาไปซ้ายไปไปไปทางนี้ ไปยาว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 ฮัลโหลไปยาวโกโก
ยาวยาว ยาวยาวยาว
ยาวไปยาว
ดูตัวเขาสิ
มาแล้ว
เอาได้หนึ่งตัวแล้วจ้า โอ้ย
อาจจะมีแหลกบ้างนะ
โอ้ตัวดับ
ระวังหลัง ลอยมาลอยไปลอย
เฮ้ยทำไมเราตายคนเดียววะ อะไรวะ
เฮ้ยมาหลังเหรอ
หลังหลัง
หลังแตกแล้ว
ไปหลังไปไปหลัง
มาอีกตัวนึงมาอีกตัว
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เห็นแล้วกำลังไปเอ้ยเอ้ย
เพื่อตายหลังหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย อูกลางหัว เอาเอ้ยหลัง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  หลัง
โคตรชุลมุนเลย
ไม่ทันนะไม่เป็นไร
ปืนอะไรวะเนี่ย อาครับดีซี
ปืนอะไรอ่ะ
ต้องให้ฟินเบย์อยู่ข้างหลัง
โบเอ้ยไม่ใช่สตางค์เมื่อไหร่จะเข้ามา
กำลัง loading อยู่เนี่ยรอตาหน้าตาหน้าใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
โอ้
โหลดโคตรนาน
ปา let's go เอาละงั้นงั้นพวกนายอยู่ตรงนั้นกันก่อนแล้วกัน
หมดแล้วจ้ะ
โบกับเราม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 า ไปทางนู้นมา
ดูยาวให้จ้า
เออรอเน็ตแรงมาก
เราก็พอแหลกเหมือนกันแหละ
ย าวแตกแล้วจ้า
อุ้ยเป็นภาพ
อุ้ย
ย าวเปิดแล้วจ้า
เสียงดังหน่อยนะเคนกันวะเคนกันวะ
เรายิงอะไร เคนกันนี่ใช่เรื่องเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นไหม
ยัง
พอพอพอ
อะไรวะ
ไม่คนละเรื่องเอ้ยมันเป็นมามาหน้ามาหน้ามาหน้า
อ่ะพี่พี่ หน้านี่ตรงไหนวะ
โอเคตอนนี้
หน้าหน้าก็หน้าก็ตรงที่มันอยู่ตรงหน้า
เหลืออยู่สามคนเฮ้ยไม่ไหวโอ้ยมาแล้วมายาวแล้วมายาวโบมายาว
โอ้ย ซี เอสแอล
โบยาวยาวโบยาวโอเคยาวตายแล้วยาวตาย
ไม่ไหวแล้ว
ยาวไปยาวมายาวไป
เออไปยาวไปไปวางเอเลยไปวางเอ
ไปวางเอเดี๋ยวนี้เลยทุกคนเอ้ยไม่ใช่ทุกคนสดิดไปเลย
ยิงไปแล้วสี่คูณร้อย
แล้วมันเหลือคนเดียว ชนะ yes
โบนำสองจ้า
ตังเมื่อไหร่จะเข้ามา
หลุดแล้วเนี่ย ตอนนี้หลุดแล้วดีๆอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรนะ
เออโอเค
เอา
เอาเป็นว่าตังไม่เข้าไม่ได้เข้ามา
มาห้าพอดี
บาโบบอ
แผนเดิมแผนเดิม ให้ให้เทอร์โบกับให้เทอร์โบกับแพนเน็ตได้แล้วที่เหลือปิดอย่างยาว
ไปยาวให้หมดเดี๋ยวโบกับเรามา
ยาวมายาวมายาวมา
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แทนช่วยดูตรงนี้หน่อยแทน
ฮะ
ยาวแตกตัวหนึ่ง
ช่วยช่วยดูตรงนี้หน่อย
โอเคเดี๋ยวเราดูช่วยเอ้ย
เฮ้ยยาว
ซีโฟ ซีไฟอุ้ย
เราเห็นแล้ว
เฮ้ยยาวตายตัวหนึ่ง ไอ้ตาตาหมดแล้วตาหมดแล้ว
เราไม่ไหวนะ
กระสุนหมด
โอฟ้าโอฟ้า
เย้เราได้
เย้
เรากันอีกแล้วเหรอ
ตบมือ ตบมือ
ไปยาวไปยาวไปยาวให้หมดไปยาวให้
ตบมือตบมือตบมือ
คือเรายังไม่ได้สักคิวเลย
หมด
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ
ไปเอเร็วเอเร็ว
เพราะว่ามานั่นไงระเบิดมาแล้ว
ใครบุกเราบุกแล้วกันเราบุกแล้วกัน
โอเคเราลืมใส่ฉายา
อุ้ย
ตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บเส้นเสียง มีตัวนึงเจ็บ
มีคนหลังมาหลังมา หลังมาหลังมา
โอเค double kill
หลังมา
โอเคโอเคโอเค
ดูหลังเลยนะ
บอกว่าหลังมา
อุ้ย
หลังหลัง
บอกกี่รอบแล้วเนี่ย
หลังหลัง
ไม่เห็นอะไม่เห็น
ห่วงไปแล้ว
โอเคตอนนี้ คุมหลังคุมหน้าโอเค
คุมหลังสองคุมหน้าหนึ่ง
อยู่สถานดีแล้ว เดี๋ยวคุมหลังให้เดี๋ยวคุมหลังให้ เขาคุมหลังเองเขาคุมหลัง
ให้ให้เทอร์โบคุมหลัง
เขาคุมหลัง
เทอร์โบกับแบบปกป้อง
โบคุมโบกับเราคุมแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายคุมหน้าโอเค
อย่าเพิ่ง
โอเคตอนนี้เราก็อัดไปได้หกนาทีแล้วนะโบโบ
เฮ้ยอันนั้นเขาเล่นยาว เฮ้ยเอามา
เอ้ยมาแล้วแฟดเปล่า
ไปดิ
แฟดอุ้ยระเบิดเฮดช็อต
โอ้ยไอ้
โอ้ย โบหลังหลังหลังโบหลังโอเคนะ
โอ้โห
แทนแทนจบเอ่อแทนแทนแทน
ฮะ
จบคลิปเลย
โอเคแค่นี้ <laughs> ไม่ไหวจริง
จบแบบหน้าด้านๆ
แค่เรายังกากกันอยู่นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
เอาไว้สตังค์ออก